ครับสำหรับช่วงนี้ก็อยู่กับทางทีมงานครับช่องอู๊ดโหลดวันพระนะครับ มาถึงบ้านงานแล้วครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะครับ ติดที่เสาต้นเดียวครับ โอ้
มาเด้อ
เสาต้นเดียวครับช่วงนี้ครับเข้าไม่ได้ครับมาถึงบ้านงานแล้วแต่เข้าไม่ได้
พอพากันไปบุญทอง ลังมา มารับเอาความบุญความกุศลที่ลูกหลานญาติมิตรมิตรสหายได้มาทำให้ในวันนี้
ก้นแง่บ่เฮ้ย
มาหอดแล้วมื้อนี้กินข้าวแลงแล้วก็อย่าเป่าด่วนนี้ถ้าเบิ่ง
พี่เอาหนารถมาดันเลย
บ้าดิ
หมอลำในงานนำกันมื้ออื่นเช้าจังค่อยร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเด้อสาธุ
แท้มันคือมันสิขึ้นเลย มันสิขึ้นแล้ว
ใจหลับพอไทย
มันจะขึ้นแล้วเหลือบ่หลายดอก
ขนาดรถมาดันแล้วไป
มันเหลือสำนีพอดีเลย มันแต่สมัยตั้งบ้านมาตีรักเนี่ย
ว่าเดี๋ยว
เออได้อยู่ขยับแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เบิ่งลวดน้ำน้ำ หลักเดียวครับเป็นเหตุครับหลักเดียวเป็นเหตุ <laughs> อาบน้ำมามันเอาใกล้แล้ว แต่ช่วงนี้มาถึงบ้านงานแล้วครับแต่ยังเข้าไม่ได้ครับ ได้แท่นมาลองหักแท่นยกขึ้นเลย เอองัดเอา มันเป็นประตูเก่าเพิ่นไหมแท่งกันมาไกลๆกัน มันเป็นประตูเก่าเพิ่นจะเห็นมันห่าง มันยังหายากประตูเนี่ยนี่ มันยาวพอดบ่ ซอยแน่มันสิหักซอยแน่ไม่สิหัก
มันเหลืออะไร
เออ กอด ซอยมันขึ้นตรงๆไหม ล่ามกลทางตะวันออกล่ามตะวันออกทางไหนวะ
อาจารย์ขออย่างนั้นนะคะ ทั้งเนี่ยทั้งล่าง ทั้งล่าง
ยังไม่ทันได้ลงของเลยหมดแรงซะแล้ว
ฮะ
ของไม่ได้ลงอยู่เบิดแห้งเลย
<laughs> เป็นไรจัดก่อนอาบน้ำมาไหม
อาบอีกแล้ว
อาบอีกแล้ว อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ธุ
พอดีแหละครับพระเทศแล้วเบิ่งส่ง
ความตรัสรู้ดีจริงของพระพุทธเจ้า
ยายคนก้นออกแห้งซื่อๆมันเห็นมันเหี่ยออกไหม
<laughs>
มันเหี่ยลงหันไหม
โอ้ยเฮียมันลงนี่เดียว
เออก้นดีๆอย่าไปตะสับเอาหมองนี่มันยกขึ้นอยู่เด้
ฮึด ฮึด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 
นั่นน่ะ มันยกกลางเจ้าสิก้นซอยนี่ปีนมาซอยนี่นะหนึ่งสองสาม
ขึ้นแล้วขึ้นเงียบเงียบ
มันนี่ขึ้นแล้วลูกพี่
อย่างัดเด้ออย่าให้หักเด้อ
อย่าให้หักเด้อ
เอา
ไปขึ้นมาดีๆเออโอ้
ได้เอา
เรียบร้อยครับสำเร็จครับสำเร็จครับ
เอาไปทั้งคนลูกเอาไปทั้งคน สุดยอด
<laughs> สุดยอด เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ไปไหน ในแผงกางเกงขาดเลย ครับถมหลุมถมหลุมครับรถจะเข้าแล้วครับ
มาเลยพี่มาเลย หาเลย แซ่บครับครับทางเขา เออลุม
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าพึ่งจากทุกข์ทั้งปวง สาพรัง จาเลยยหังสัมมาสัมพุทธศาสนัง ข้าพเจ้า เพื่อซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนขอสัมมาของพุทธเจ้า
ควรแก่กำลัง ทุกขนิสารณะเทวะ มานิสังอนาคตา มีส่วนแห่งพระนิพพาน
อันเป็นที่ยกตนออกจากทุกข์ในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเถิด ยกของถวายท่านหาวเด้อ
เรียบร้อย